สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวแม่เปิ่นพาลุยมาทำบุญนะจ้า มาล่องแพเมืองกาญจ้ะ นี่บรรยากาศรอบๆวัดถ้ำเสือจ้ะ อันนี้ รถทัวร์หลายคันก็สิลงไปแพคือกันละจ้ะนี่ สิลงไปหม่องเดียวกันละ นี่ แม่เปิ่น มานำกันหลายจังหวัดจ้ะนี่ มาแต่อีสาน มาแต่ขอนแก่น มาแต่ชัยภูมิ มา
มา
หลายจังหวัดจ้า
ยืนได้รูปลูก
จ้าบรรยากาศวัดถ้ำเสืองามจ้ะ สาวแม่เปิ่นก็มาหลายเที่ยแล้วล่ะแต่ก็พาลูกทัวร์มาคือเก่าจ้ะเพราะว่าเป็นตัวแทนของบริษัทบีพีจ้ะ สาวแม่เปิ่นคนสวยจ้า สิลงไปเบิ่งไปเบิ่งโลดใน YouTube สาวแม่เปิ่นพาลุย จ้ะเฮาสิขึ้นไปทำบุญเทิงไอ้วัดถ้ำเสือจ้ะ สิขึ้นย่างขึ้นจ้ะบ่มีรถคือเก่าบ่มีไอ้นั่นสิขึ้นบันได
เออบัวสีนางนะทำบุญ
ฝนก็ตกค่อยๆจ้ะลิ้น ค่อยๆ
วันนี้บริษัท BP Progress นะครับ ได้นำพา
อันนั้นหนุ่มผู้ไทยเพิ่นจ้ะกำลังบรรยาย
ส่วน
บริษัทกาแฟ
สาย ของคุณขวัญตาหวนกลางนะครับ เดี๋ยวจะพา
มาจ้ะสาวแม่เปิ่นสิพาขึ้นไป ข้างบนมันสิมีจักขัน อันนึงก็มีผู้คนสิขึ้นรถก็มีแล้วจ้ะ วัดถ้ำเสือจ้ะ อันนั้นมีรถขึ้นอยู่จ้ะวัดตะกอนสาวแม่เปิ่นมาบ่มี อันนี้มีรถขึ้นไปข้างบนอยู่จ้ะ คือบันไดขึ้นไปข้างบนจ้ะ หนุ่มผู้ไทยเพิ่น ปะย่าง ขึ้นไปข้างบนจ้านับได้เด้อผู้ใดนับได้ ขึ้นกลางๆนี่ดอก แค่อยู่ฝนมันบ่ตกแห้งจ้ะตกค่อยๆ พอลิ่นๆหน่อยๆบ่พอเปียกจ้ะ มันสิมีรถขึ้นอยู่จ้ะผู้ใดย่างบ่ไหว มันสิมีรถขึ้นไปข้างบนอยู่จ้ะ แต่คนกำลังสิมาหลายจ้ะรถกำลังเข้ามาอีกหลายทั่ว แต่ก็สิไปหม้องเดียวกันละจ้ะนี่ ลงแพคือกันละจ้ะ ค่ะ ตามสายแม่เปิ่นมาจ้ะ เมืองไทยเฮาก็บ่แพ้ประเทศอื่นคือกันนะจ้ามีแต่หม้องสวยๆงามๆไปทำบุญ ผู้มักแสวงมาทำบุญ ปวดขาอยู่คือกันเด้ <laughs> เอาเพิ่นคือใส่หมวกเหลืองจิตอาสาบ่ <laughs> มึงเจ้ามาตะวันได้จ้ะ โอ้ระยอง มาจากนครสวรรค์จ้ะ คือใส่หมวกเหลืองกันจ้ะ จิตอาสาบ่
อ๋อเป็นของโครงการอบอุ่นโพครับ
อ๋อจ้ะ จ้ะกำลังขึ้นมาลังขึ้นมาสวยงาม ข้างล่าง สาวแม่เปิ่นก็เมื่อย พักจักนาทีก่อน <laughs> สาวแม่เปิ่น
ไป
สวยสวยจ้าหมวกเหลืองๆยังสวยจ้า
1 2 3
มาลาใกล้แล้วใกล้แล้ว
5
อย่าลืมเข้าไปเบิ่งให้สาวแม่เปิ่นด้วยนะจ้าอยู่ใน YouTube อ่ะ ส่องสาวแม่เปิ่นพาลุย หนุ่มไทยเพิ่น คนอ้วน <laughs> ลดหุ่น จักว่าจักขันสาวแม่เปิ่นก็บ่ได้นับเด้อจ้ะ บัดลงบัดสาวแม่เปิ่นสินับอยู่
39 40
จ้ะ ขึ้นมาฮอดแล้วจ้ะ ขึ้นมาฮอดแล้วจ้ะบรรยากาศข้างบน ข้างล่างจ้ะ
158
บรรยากาศ รอบนอกจ้ะข้างล่าง
ใจแมนกี่สัน
สวยงามจ้ะพี่น้อง
ประเด็นครับ
มื้อนี้คนก็หลายหลายว่ามันคนสิบ่มีฝนตก
ต่อ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงบนยอดเขาแล้วนะครับ
หนุ่มผู้ไทยเพิ่น
และ ตอนนี้เป็น บนเขาวัดถ้ำเสือเดี๋ยวเราจะพา มาชมด้านในกัน มาเลยคุณตั้ง
นับบ่ได้จักคัน ลืมจ่อย <laughs> เห็นเพิ่นนับว่า150เท่าใดนี่ล่ะลืมคือกัน <laughs> บัดลงไปยังสินับ ปะขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปอีก
ไหนจะหนีไปไหน
มาเลย ด้านนี้จะเป็นเจดีย์จีนจะมี ทั้งหมด ด้านบนจะมีระฆังนะครับ จะยืนอยู่ด้วย ไม่ได้นับ ไม่ไหว
ขาลงจังสินับ สามีเปิ้นกำลังอัดคลิปอยู่จ้ะเลยบ่ได้นับ จ้ะ
ด้านโน้นนะครับด้านโน้นด้านโน้น
งามจ้ะ อันนั้นเป็นพระใหญ่
ตากล้อง กลับไป
องค์ใหญ่เพิ่นว่าองค์ใหญ่
ตัวนู้นจะเป็นพระองค์ใหญ่นะครับจะเป็นพระองค์ใหญ่ ได้ไหม
องค์ใหญ่จ้ะ
เสียงมันสะท้อน เดี๋ยว
สวยจ้ะ
มาดู
งาม
ทำบุญกันมะพร้าว
งาม เสือตัวใหญ่ นี่เพิ่นว่าอันวัดนี้เด้อันพระองค์ใหญ่กว่าหมู่ พระ
นี่ดีวัดถ้ำเสือนี่
เออนี่แหละคือว่าสิโทรไปหาเจ้าอาวาส
โทรแล้วไอ้เอบ่ได้มางานเที่ยง
ติ
เจ้าอาวาสอยู่นี่อะแต่ว่าอยู่วัดไสล่ะเพิ่นอยู่
เอามาเพื่อนลูกไม่ยมุกเถอะอีหยังก่อน นี่แหมนี่หันหลังมานี่ คืออีแต่อีหยังก่อนอีหยัง
แต่
บ้านพี่กล้องคุณพี่รุ่นไหนคือแจ่มดีแท้
แต่คืออีหยังก่อน
แจ่มดีแล้วกองเรา
บ้านโคตรแจ่มเลยอ่ะปื๊ดเห็นทุกลูกขุมขน
เห็นตัวอันนี้
ยี่ห้อยังเนี่ย
อันซัมซุงนี่ล่ะ J7
กินน้ำก้อนแกสิขาด
เตรียมถ่ายรูปเปล่าเดี๋ยวไปยืนตรงไหน
ฝนนั่นก็พอดีพอดีเย็นนะจ้าฝนก็บ่แห้งนิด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  นะจ้ะ งามพี่น้อง สาวแม่เปิ้นก็มาหลายเที่ยแล้วล่ะแต่พาลูกทัวร์มาพาลูกสมาชิกกาแฟจ้ะ นี่บรรยากาศข้างล่างจ้ะขึ้นมาข้างบนบนเขา
ใส่มองรถเขาจอดเดี๋ยว
หันเด้อยู่น่ะ
ด้านล่าง
เนี่ยมันบังตัวนี้อยู่เนี่ย ช่วงนี้แหละช่วงศาลาตน
นี่แม่คือจะสอนเหรอ
หนึ่งสองสาม
ขันบางงามยังไง
หนึ่ง สอง
<laughs>
หันหน้าใส่ผ้านะ ไม่สิได้อัน อย่าลืมกระเป๋าโอ้ยอย่าลืมมันนี่เอ้าตั้งไว้นี่อย่าตกรางเด้อ
เอาตกเด้ ตกไปข้างล่าง
มันสิตกเด้อ
มันบ่ตกอย่าไปชวน
จ้ะบรรยากาศรอบๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่างช่างช่างหยุดก่อน เดี๋ยวเพิ่งถ่าย
ถ่ายไปทางนั้นบ่ทันได้ครบอยู่
เออ อย่าพากดบ่ต้องกดเอากล้องลงเอากล้องลงกัน เรือเตี่ย
ถ่ายนำเนี่ย
มา
มา เดี๋ยวฉันที่ส่งให้ได้ หนึ
เอาสว่ยๆเด้อบ่สวยบ่ต้องเอา
ง สองสาม อีกภาพ
พี่เทิงๆเพีย
หนึ่งสองสาม
ขึ้นมาแล้ว สั่นเทิงสูงๆพี่เทิงหม้องพระงามพี่ขึ้นมา
โอเค ทางหลังเขาเห็น
หลายคนละ
คุณได้ทางทงหน้าทางพุ่นทางทงหน้าไปทางพุ่น จ้ะคนมาหลายหลายมื้อนี้จ้ะ มื้อนี้มันเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์พอดีจ้ะคนมาเที่ยวหลาย จ้ะ อันนี้ ระฆังเพิ่นห้อยไว้ต้นโพธิ์ โอ้จ้ะ นี่เป็นลาน ทางนี้สิเป็นโอ้มักเนาะนกอินทรีเจ้านี่นกผู้ไทย นกอินทรี ผงาดฟ้าบ่ ทางนี้สิเป็นทุ่งนาเด้อจ้าพี่น้อง เป็นทุ่งนา จ้ะ สูง นี่ก็เป็นทุ่งนา ต้นดอกปีบหรือดอกกันของ
อันนี้เราเที่ยวอ่ะ
งามจ้ะสวยงาม เป็นวานเขา
ทางพุ่น ทางเนี่ยเอากล้องไปด้านนู้นจะเป็นร้านกาแฟที่เขาเช็คอินได้จะเป็นร้านกาแฟใช่จะเป็นร้านกาแฟที่เป็นร้านนั่งเล่นแล้วก็ฝั่งโน้น
ฮะ นั่น บรรยากาศตาม
บรรยากาศ
ทุ่งนา
ตัวนั้นจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเขาเช็คอินได้อยู่ตัวนั้นเช็คอินตัวนี้เป็นบรรยากาศ อ่ะ เดี๋ยว มาตามวิทยากรมา
เป็นไก่บ่คือไก่
ด้านนี้จะเป็นไกด์
เป็นไก่บ่ว่าเนี่ย
MC ด้านนี้นะครับจะเป็นบรรยากาศของบริเวณ ด้านบนเขาของวัดถ้ำเสือนะครับ อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์ทางช่องของ
YouTube สาวแม่เปินพาลุย
สาวมิเปิลพาลุยนะครับ
กับไอ้โนเบาผู้ไทย เบาณัฐพลคนมักม่วน
เดี๋ยว เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝากอีกช่องนะครับบ่าวณัฐพล คนมักมวนอย่าลืมติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้เราพากรุ๊ปทัวร์ของบริษัท
BP โปรเกต
BP Progress มากรุ๊ปทัวร์วันนี้กรุ๊ปแรกอาจจะ ติดสายฝนแต่ว่าเรามาด้วยความชุ่มชื้น
มันจังบ่ฮ้อนพี่น้อง
บรรยากาศ
คันยามมันฮ้อนมันก็ฮ้อนโพด
เดี๋ยวด้านโน้นด้านโน้นครับด้านโน้นด้านโน้นจะเป็น JD จีนนะด้านโน้นจะเป็น JD จีน เรามาครั้งนี้คือเป็นครั้งที่3แล้ว
พูนก็เป็นเขาคือกัน รอบรอบบริเวณ เป็นแม่น้ำ
ทางโน้นทางโน้น
นั่นเขาเรียกแม่น้ำหยังนะ
ฮะ
แม่น้ำหยังนั่นเจ้าพระยาหรือแม่น้ำหยัง
น่าจะ
แม่น้ำอะไร นั่นมันจะยาวไปนู่น
เอากล้องลงก่อน
พอแล้วเนาะพอก่อน
เดี๋ยวฝาก
ซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้อง
พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการ ทำ YouTube อย่าลืมติดตามช่องของสาวแม่เปิ้ลพาลุยด้วยนะครับ
สาวแม่เปิ้นพาลุย เอาให้คอยหวัดดีก่อนอวยมาอวยมาอย่าฝ่า ซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวสาวแม่เปิ้นพาลูกทั่วผู้หยังเปิ้นพายางเที่ยวก่อนเพิ่นสิว่าบ่ดูแลเช็คแค่เพิ่นจ้าจ้าสวัสดีจ้า